ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหินค่ะ ขณะนี้กำลังทำขบวน เข้าเทียบ ชุมทางบ้านภาชี หกสามห้าหนูได้ยินอยู่ สี่สี่ศูนย์หนึ่งไม่ใช่ เห็นยังอ่ะทุกคนอุ้ยไม่เห็นน่ะ มาแล้วค่ะน้าต้อม น้าต้อมหน้าเหลืองค่ะ ไม่เดาเลขแล้วเพราะเดาไม่เคยถูก โอ้ยสี่สองหนึ่งหนึ่งอ่ะ สี่สองศูนย์หนึ่ง เห็นปะ ว่าเลย ขอวีตามชาเลยค่ะ ว้าวน้าต้อม นู้นแล้วก็เห็นไกลๆ ห้า ไปไป ไปไป